นักเรียนกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองออกมาเข้าแถวที่ นะครับพรมแดงครับ อ้าวเร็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 วครับกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองครับ เรียงตามลำดับครับ เอาหันหน้ามา พูดตามครูครับ อ่านเรียงคนเรียงคำ อีกครั้งครับเริ่มอ่านเรียงคนเรียงคำ ครับนี่คือกิจกรรมหนึ่งในหลายๆวิธีนะครับโดยจะให้นักเรียนนะครับคนแรกอ่านคำแรกคนที่สองอ่านคำที่สองนะครับถ้าใครอ่านติดภายในไม่เกินห้าวินาทีครูจะเอาออกจากการแข่งขันนะครับนะครับก็จะเหลือนักเรียนที่อ่านได้ตลอดสามบรรทัดนะครับอ้าวเริ่มคนแรกครับอ่านคำแรก
ช้อนส้อมครับ
ไปต่อท้ายครับช้อนส้อมอ้าวครูอ่านตามแสดงว่าเสือดาวไม่ต้องไหว้ครับไม่ต้องไหว้นะครับ
เกี๊ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับไม่ใช่ก๋วย กราบพระครับต่อไปครับต่อไปครับ
เดือดร้อนค่ะ
เดือดร้อนครับต่อไปครับต่อไปครับ
ปีเถอะครับ
ปีทองครับยังไม่มีใครออกจากการแข่งขันต้นอ้อครับยังไม่มีใครออกจากการแข่งขัน เอา บาริซ่าออกจากการแข่งขันครับ นะครับ มีดพระครับเอาต่อไปครับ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 
โป๊กไฟครับ
โป๊ไฟครับต่อไปครับต่อไปเร็วเร็วเร็วครับเร็วครับ
น้ำเติมครับ
หนาเตอะครับต่อไปครับ อย่าอย่าเข้ามาในหญ้าเขียวนะครับ อ่าอยู่ที่หญ้าแดงนะครับอยู่ที่หญ้าแดงอยู่ที่พรมแดงครับเอาว่าไง ครูนับภายในห้าวินาทีครับ ไม่ผ่านครับเอาเข้าที่ครับเข้าที่ครับเห็นไหมครับ
กอยาครับ
กอหญ้าครับถูกต้องครับต่อไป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 ครับ เอาต่อไปครับห้าวินาทีหนึ่ง สองสาม สี่ ห้าเด็กหญิง ธีรพันธ์ได้ สองคะแนนนะครับได้สองคะแนนเอาต่อมาต่อมาต่อมา
ลงเลื่อยค่ะ
โรงเรื่อยถูกต้องครับต่อไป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 
เจ็บป่วยครับ
เจ็บป่วยครับต่อไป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  ต่อไปครับ หนึ่ง
ข้าวค่ะ
ถูกต้องครับหม้อข้าวต่อไปต่อไป หนึ่งสองสาม สี่พูดดังๆครับอะไรครับอะไรครับ โอ้ยเป็นคนละเรื่องเลยเพื่อนเขาบอกว่าหม้อข้าว คนถัดไปนะครับบอกว่ากระทะว่างันเอ้านะครับเข้าที่ครับ ได้สองคะแนน
เพิ่มเติมครับ
เพิ่มเติมครับอ้าวเป็นว่าเด็กที่ยืนอยู่พรมแดงที่เหลือหันหน้ามาครับ ได้คนละสามคะแนนครับข้อที่ครับ ครับนี่คือกิจกรรมอ่านเรียงคนเรียงคำนะครับถ้าอ่านได้ตลอดสามบรรทัดนะครับคนหนึ่งก็จะอ่านได้ ประมาณเกือบสามคำนะครับสองถึงสามคำนะครับครูก็ให้คะแนนเขาสามอ้าวส่วนนักเรียนที่ ตก รอบช่วงแรกๆได้คนละหนึ่งนะครับได้คนละหนึ่งนะครับคือคำแรกไม่ได้ได้คนละหนึ่งครับนี่คือวิธีสอนแบบสื่อไร้ชอล์กช่วยการเรียนรู้ครับ